Merry Christmas ค่ะทุกคนช่วงส่งท้ายปีนะคะ แต่สำหรับแอดมินก็ยังเหมือนเดิมค่ะ แนะนำสินค้าเหมือนเดิมวันนี้เปลี่ยนจากโค้ดมาเป็น Michael Kors บ้างนะคะ รุ่นนี้เป็น jes set Double Zip ก็คือมีสองซิปด้วยกันนะคะ แล้วก็มีสายคล้องมือมาด้วย ตัวกระเป๋าในส่วนของซิปนั้นแยกนะคะ ซ้ายขวาก็คือเอ่อไม่ได้มาปะปนกันในส่วนของซิป ตัวกระเป๋าใส่อะไรได้บ้าง โทรศัพท์ใส่ได้นะคะ มีช่องใส่ ไอ ดี card มีช่องใส่บัตร แล้วก็มีช่องที่คุณสามารถใส่ธนบัตรได้ เดี๋ยวท้ายๆคลิป เรามาดูว่า เฮ้ย เขาใส่โทรศัพท์ที่พี่แอบอกว่ามันใส่ได้เนี่ย ใส่ออกมาแล้วมันนูนหรือเปล่า เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยพี่แอก็จะแจ้งกับลูกค้าไปเลยนะคะว่ามันออกแบบมาเพื่อเป็นกระเป๋าสตางค์ ถ้าเราใส่โทรศัพท์ไปเนี่ยมันจะหนา แต่รุ่นนี้ค่ะ อันนี้พี่ใส่ให้ดูเลยนะคะ แต่บอกก่อนว่าที่ตัวเองใส่รีวิวนั้นเป็นแค่โน้ตเก้า แล้วก็ไม่ได้ใส่เคส เมื่อใส่โทรศัพท์ลงไปแล้ว ปิดเรียบร้อยแล้ว ก็โอเค ลองดูนะคะ เผื่อว่าคุณกำลังมองหากระเป๋าที่ใส่โทรศัพท์ได้ ใช้เป็นกระเป๋าตังค์ได้ก็ทักทายกันมาค่ะ กระเป๋าจาก usa แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ